สวัสดีครับ ผมแมนจับกล้องส่องพระนะครับ รายการพระเครื่องแนะนำในวันนี้ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่น100 ปีครับ องค์เนี้ยเป็นเนื้อทองแดง ผิวไฟนะครับ ด้านหลังจะตอกโค้ดทอทหารเนี่ยครับ ทองแดงจะอยู่ตำแหน่งนี้ครับ อยู่ตรงคำว่าปีนะครับ ส่วนอีกถ้าเป็นเนื้ออาราบก้าจะอยู่ฝั่งเลขหนึ่งตรง100 ปีตรง100ครับ ส่วนตรงเนี้ยเป็นบล็อกนิยมสุด ราคาซื้อขายก็พันบวกลบครับ แต่ถ้าเกิดเป็นบล็อกรองลงไปธรรมดาก็อยู่มัน600ครับ500-600พร้อมกล่องอะไรประมาณนี้ครับ อีกเหรียญหนึ่งเนี่ยครับ เป็นเนื้ออัลปาก้า เนื้ออัลปาก้าที่ผมบอกเมื่อกี้คือจะตอกโค้ดคนละฝั่งนะครับ ตอกอยู่ตรงหน้าเลขหนึ่งของคำว่า100ครับ ส่วนเหรียญอัลปาก้าราคาก็อยู่พันกว่าบาทครับ เป็นเหรียญรุ่น100 ปี เนื้ออัลปาก้าและเนื้อทองแดงนี่ครับ เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ครับ ร้านแมนพระเครื่องนะครับ ยินดีรับเช่ารับเหมาพระบ้านทุกชนิดนะครับ 0928945586 นะครับ ขอบคุณครับ